มากินเครปที่ห้องครูได้นะน้องบ๊อกคุณครูซื้อเครปให้หนูเหรอคะ คุณครูคิโนะซื้อเครปให้หนูเหรอ เอาไว้ คุณฟีเออน้องฟิล์ม ถูกแล้ว ฉันต้องเรียกน้องฟิล์มแล้วเพราะเขาเรียกกูมาเป็นพี่บ๊อกเนี่ย <coughs> บลูเบอร์รี่ไส้กรอกอร่อยอร่อยจริงๆนะบลูเบอร์รี่ไส้กรอกใส่นม
What?
เดี๋ยวเราซื้อแพนเค้กรูปอุลตร้าแมนไปจีบไม่เอา ถ้าจะเอาขอเป็นรูป Hello Kitty อ๋อพอมเพโอเคโอเคโอเค ดีนะที่ไม่ donate มาเป็น True Money Wallet อีกเดี๋ยวจะตีให้ อาจารย์คะหนูไม่ได้ย้อมสีผมค่ะ มันเป็นสีผมจริงๆของหนู แม่หนูก็สีนี้เหมือนกัน อ๋อเป็นฝรั่งเหรอเปล่ายอมด้วยกันเมื่อวานยอมด้วยกันเมื่อวานยอมด้วยกันเมื่อวานค่ะ ไอ้มุกไอ้มุกเชี่ยนี่คือแบบ <laughs> ไอ้มุกนี่โคตรแย่เลยอ่ะ ทำไมเธอผมสีแดง อ๋ออ๋อ พอดีว่าแม่หนูผมสีแดงค่ะ เป็นลูกครึ่งหรอเปล่ายอมกันเมื่อวาน <coughs> คันคอเลยอ่ะ ขอร้องเถอะ